อสบายดีทุกคนนะเมื่อนี้มันจากมักนไปหลอกทางแล้วนะครับสิพามาเบิ่งว่ะวิธีการเก็บถังหม้อนะครับเขาเก็บังไรด้วยวเก็บกาบเก็บยั้งมะน่อกนะนะสิพาทุกคนมาเบิงนะเงบ่งเนาะใเห็นหรือบ่เห็นเนาะเบิ่งไปนํากันแล้วก็เก็บแบบนี้แบบเก็บกาบมะน่อกเนาะด้วว่าสำหรับคนไทยเขาเชอเอินว่าเปลือกมนะน่อบเอาเปลือกมัน่อกชี เขาต้องเก็บออกเนาะให้มันละเอียดถ้าบ่ละเอียดเขาไปชมมุค,ค่าเ,าเานะขาก็สีบมดจากเอาเนาะค่อยสีจิตี่นะฮะนะแต่การบอนทีได้มันมันเน่าเนี่เขาก็ต้องเก็บออกเนาะมีทอนเนาะพอมันเป็นๆชับนะเนี่ยเขาต้องเอาออกเนาะเพื่อให้มันอยู่ในดนนะครับเสียเอาตัวมันงามหล่ะกต่ตัวมันบ่เน่าเนาะเขาเลือกเนะฮนะเลือกแต่ตัวงามมัน เอาไปส่งไงครับเขากระจายบทตี้ไปส่งแถวห,หันสองพันเปอร์เอาเก็บเปลือกเก็บยางมะน่องอันสบายเบยเขาไป้ายเลยกันเขาก็ล่างไถรถนะเขาต้องเขาต้องล่างไล่เถือ่อแล้วก็ไม่ต้องเก็บกาบเก็บเปลือกมะน่องเนาะวันนี้ให้ชิทิผมเอาตัวบดเรื่องตัวนันในน่ใส่งานบได้ซึมอคืเอาเอาเนาะมันนี่คือเปนสิตกเนาะ งอกที่เขาเอามาเศร้าเนี่ยนะเนาะแต่ว่าเขาเอาไปถ่ายให้เบิร์นนะตัวเขาถ่ายลงแนวคลิปก่อนเนาะแต่เขายังบริเบิกถ่ายให้เบิ่งว่าเขาเก็บอย่างไรเขาเอายังเขาหิบอย่างไรในได้แน่นะเขาเหิบใงได้แน่นะวันนี้เขาก็เลยได้มาถ่ายให้เบิร์นนะนี่เนาะตัวใดมันช้ำคอหรือว่ามันเน่าเนี่ยคืบอกเอาเน่าตีนเนาะลอเนาะที่ทิ้งบอกเอาไปมันก็ บอยู่ได้ดนนะเพราเขาตัวเย็นมันก็นสีนเอาเก็บตั้แต่ตัวมันงามเนาะนี่อันนี้จะ,จะเ,ปเป็นเป็นหางนะจะหางเป็นกินนี่ไหมนี่มันมาจะเหยื่ได้หนี่นงนะตกลงมาาันจะแข็งหมือเนาะสูีได้ทั้งหนึ่งแบ่เม็นง่ายแต่ประมาณ ด้วยครึ่งสุกครเครึง่งชั่วโมงหมดเลยสามสิบนาทีประมาณนี้นะเราก็แล้วเก็บซากเก็บใบก็ขึ้นกับแต่ละบุคคลนะ <c oughs> เ,นเก็บแล้ว <c oughs> ทั้งกนะ็ยังอีกเยอะซองนะมันก็เสียแกะออกจากข่ยแยงแกะออกจากข่ายแยง <c oughs> อะไรอหมริกาเขนะ <c oughs> าก็สิเขาก็สิแกะออกจากข่ยแยงเนาะ เขาตักตัวเก่าออกแล้วมันเหน่าหลายเขาือกันแกอตัตวนี้ถอดลงไม้เนาะนี่ประมาณนี้คนคนแหงดำแหงไปตักแดดแหงดำเนาะนี่น,นี่มันเป็นแน่นี่เนาะนี่เขาถองจากไปแยงยเนาะเขาก็สีสลาวสลาวให้มันแตกออกจากกันนะนะนสีอากาศ ออเปลือกสลาวเอาเอาสกเอาเปลือกมันออกหน่อยเพราะห้มันบางนะมันจะเก็บสบายนะเนี่ยเพราะเปลือกมันยังออกบือวดมันยังสลาออมือวดมันกี่นา,นา,นานเนี่ยต้องเอาเปลือกมันออก นี่นี่เอาจะเอาเนี่ยนี่มันออกมันจีบสบายนะทุกคนัวเ้าัวนะครับหัวอาอนนี้ออกมันก็ได้ยุแต่วมันเก็บซ่าน on, like you know. okay. 1, 我我 or, ี okay like ่เนาะจริงเนาะมุเก็บไว้งานมันก็จะบุกินได้เปลือกตุกตาจมก็ออนเสิร์ฟของเนาะ บเอาก็บเป็นตังงามถ้าอากาศพอดีนี่ข้อมันมีสีบลอนด์เลยนะงามเนาะเลือกต้องปั้นเก็บอันปลาซิวกับขี้เหงื่อปนก็เลยนะเข้าปานกันเลยคนมันเลือกปลาซิวออกจากขี้เหงื่อเนาะแต่ปะซิวคือตัวอย่างคือปลาซิวถือตอนถือปลีนี่เนาะมีขี้เหงื่อชิญุกเนาะ เขาต้องเก็บต้องเลือกที่เงียวอีกนะเขาจึงเอามาเห็ดกินเนาะกับแบบเดียวกันเลยแหละอันนี้ก็ได้แตาจะเอาไปใส่เบนทั้งเปลือกมันนี่ก็ได้มันบุบเป็นยังเนาะแต่ว่ามันสคมนะมันคือสีบุษแทกยอดมันเบกระกายในมือหนึ่งตัวทุกคนขุ่นยาอเติบเป็นี่เงาเหมือน ซาวเซนผมไปจ้านี่วันนี้แดดแดดเนาะแต่มืนอี้แดดอยูก่กับโบแดดบันใดเพราะว่าน,นี่ทั้งแดดจะเงาเนาะ นีก็ใกล้ผมสิเป็นเนี่ยนี่ก่อนห้าเสียเอาน้ำใส่นี่ยมันจะเก็บสบายฮะขนาดห้างสิค่าเก็บเัาสิเก็บค่าคิดินใช่เนี่มันสิยากมันสิซ่าเสียซักซ่าเสียเวลาเนาะมันต้องได้น้ำใส่ตัวไฮกาบมันพูเราจึงเลือกเอาตัวมันงามๆได้นะมันก็ชิไวกว่าเอาเก็บค่าบนเ้างก้าเนาะในห้าล่างเรียบร้อยก่อนจะไปชงลูกค้าเขาก็ต้องล่างให้มันละเอียดเนาะเพราะในห้างมันมันสิ ติดขี้ดินน้ำติดขี้ดินเนี่ยนี่ต้องล่างอ,อกเะโดยเวลาเขาจะเอาไปใส่เพลหรือใส่กว๋วยเตี๋ยวเนะะาะภาษาไทยคือกว๋วยเตี๋ยวบั้นท้อเอิญเพลเนาะมันสีบบนแยะิดินทรายนะมันจะกินสบาย นลังจังเก็บแล้วอีกครั้งต้องการองสร้าวขี้เหื่อน,น,นี่มันอนะนะนะอกมาเบนะิ้นนงนี่นี่นะสร้าวประมาตัวมันเหนาว้องกาสร้าวสร้าวนั่นนี่นะสร้าวนั่นนี่ต้ก็เลือกเอาตัวมันยังปวดเะเอาตัวใหม่ใี่เนาะทั้งที่ท่าทาั้งเนาะต้อเลือกเอาสิือกนะเขาบดสร้าวมันก็สิเก็บยามันต้องสร้าวเนาะก็เบิ้ง เก็บเอาเขาเยอะเอาตอนนี้เนี่ยให้หา่านเนาะบ้านี้นึกเหรอให้หา่หานจำสูตรเดิมเก็บแต่ละขั้นตอนมนะันนะในการเก็บมันก็สี่งลำบากอะไรนึงเก็บนานแล้วนี่ ไม่ได้แต่ละครั้งก็จะให้คุณแมยเงินมาบ่อกรายนะนี่เนาะทุกคนหลังจากที่ว่าเขาเก็บแล้วเนาะนี่เขาเก็บแล้วแล้วคือประมาณนี้อันตัวนี้อันตัวมันข้างๆตัวมันเหน่าเนาะเขาจะบ่เอาเขาเก็บแล้วเขาก็เสิร์กเนาะเสิร์กแล้วก็ให้คุณแม่เสิร์กเนาะให้นำมาเสด็จก่อนเนาะให้ให้นำมาเสด็จ เอาไปตีมันจึงบมม่น้ำในอันทงยางเนะเาะเขาจึงบวติเนาะโดยให้น้ำมันจะเด็จออกเบิร์ดเขาก็สัน่นที่สั่นก็พอวายอยากให้ที่ดินมันออกเนาะแม่สั่นที่สันส่นก็พอวายอยากให้ที่ดินมันออกเนาะมันจึงบแนแยะนะทุกคนมันจึงบแนแยะเนาะประมาณนี้ข้าวงามเนาะนี่ เงาเนาะจากที่าขอนเสดขอนเก็บแล้วเนาะขอนป็ถ่อกน้ำมาพี่ถินเนาะถอเกบเนาะน้เก็บน้ำเรือมองเก็บคอหนักเนาะใจมหันเลยเนาะมหันเราดีใจเลยเนาะร๊ค ออกออกนถเรียนน้ไงเาจะคุออเอาละทุกคนน้าแกทำการกิดเร็วร้อยทำถอกในแล้วเนาะขาก็สีด้ปิดคลิปเนาะเพราะว่ามันจะเวลามันจะกินเวลาไปลายนะนะไม่พบพอการคิดหนาทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยจะอด้แล้วพอกระชินอาหาทุกคนบ๊ายบายขอบใจที่เข้ามาติดตามเนาะบาย